เมื่อวาน สิบสองสิงหา เป็นวันแม่แห่งชาติ ถามแม่ออกในอิ่มใจบอ ตอบหลวงตามึงดูผู้เป็นแม่ออก อิ่มใจบอ ดีใจบอ นอ เพิ่นยกย่องแม่ เมื่อวาน <laughs> สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เอิ่นว่าวันแม่แห่งชาติ บัดนี้ทุกคนทุกคนก็มีแม่บัดเนี่ย มันสำคัญอยู่หม่องเนี่ย ทุกคนมีแม่ ถ้าเราไม่มีแม่เราก็ไม่มีโอกาสเกิด เพราะอะไรเนี่ยเพราะสัตว์โลกเนี่ย จะเกิดได้เนี่ย พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้มีอยู่สี่ประเภทที่เกิด อันดาชะเกิดในไข่ สังเสทชะเกิดในเท่าใคร เห็นบ่ มนุษย์เท่าบ่แมนโตหัน เทวดาก็บ่แมน มนุษย์เท่าเนี่ยเกิดในครรภ์ ต้องอาศัยผู้เป็นแม่ นอนอยู่ในครรภ์ทั้งแปดเดือนเก้าเดือน เพราะฉะนั้นผู้ใด มีลูกก็เรียกว่า แม่ หลวงตาว่าจะเป็นโครงการนั้นนี่ดีหลาย แต่ว่าแม่บางคนก็น้ำตาไหล น้ำตาแม่ไหลนี่มีอยู่สาเหตุสองประการ หนึ่งเสียใจหน่อยใจ อันนี้ก็ทำให้น้ำตาของคุณแม่น่ะไหลออกมาได้ ประการที่สองคือดีใจอิ่มใจปลื้มใจ ก็ทำให้น้ำตาของคุณแม่ไหลออกมาได้ อันหนึ่งน้ำตาบาปอันหนึ่งน้ำตาบุญ ถ้าลูกๆทุกคนเอาใจใส่ ดูแลแม่ ด้วยน้ำจิตน้ำใจเหมือนคุณแม่เลี้ยงเรามา รักอะไรหรือจะแท้เท่าแม่รัก ปลูกสมัครสายเลือดมิเหือดหาย รักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใคร จืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา ความรัก ของคนอื่นนั้น ไม่เหมือนความรักของคุณแม่ ความรักของคุณแม่นั้นเป็นรักแท้ หาสิ่งอื่น เสมอเหมือนได้ยาก ความรักของสิ่งอื่นของผู้อื่นนั้น ไม่เหมือนความรักของคุณแม่ เพราะอะไร กว่าลูกจะโต อุ้มท้องประคองครรภ์เป็นแปดเดือนเก้าเดือน กว่าลูกจะโตเป็น ตัวเป็นตน หลวงปู่มั่นท่านแสดงไว้ ชีวิตของคนเราทุกคนจะเกิดได้ อาศัยสัมภวธาตุของคุณพ่อคุณแม่บวกกัน แล้วก็เรียกว่ากาละละ เหมือนน้ำล้างเลือดน้ำล้างเนื้อ ขออภัยน้ำล้างเนื้อ มันออกแดงแดง ใสใส เจริญอยู่เจ็ดวันอยู่ในครรภ์ของแม่นั่นเอง จากนั้นไปก็เรียกว่าอัมพุทะ เป็นเลือดที่ข้นขึ้นมา เจริญอยู่อีกเจ็ดวัน อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ จากนั้นไปก็ เป็นคณะ เป็นเปสีเป็นขออภัยเป็นคณะแปลว่าก้อนเนื้อ เจริญอยู่เจ็ดวันจากนั้นก็เป็นเปสี เป็นชิ้นเนื้อ เป็นชิ้นเนื้อซะก่อนแล้วค่อยเป็นคณะขออภัย เรียกว่าคณะแปลว่าก้อนเนื้อนอนอยู่ในครรภ์ของคุณแม่เจริญอยู่อีกเจ็ดวัน จากนั้นไป ธรรมชาติก็ปรากฏ ก้อนเนื้อในครรภ์ของแม่นั้น ที่แม่กินอะไรเข้าไปนั้นมันไปหล่อเลี้ยงตามธรรมชาติ ลูกก็เป็นก้อนเนื้ออยู่ในครรภ์นั้น เจริญอยู่เจ็ดวันจากนั้นก็แตกออกเป็นปัญจสาขา หัวหนึ่งแขนสองขาสองเรียกว่าปัญจสาขา คล้ายจิ้งเหลนนอนอยู่ในครรภ์ของแม่ พ่อหาอะไรมาให้แม่แม่ก็กินตามเหตุ กินด้วยความระมัดระวัง กลัวจะกระทบกระเทือนลูกน้อยอยู่ในครรภ์ แมนบอแม่ออก แมนบอผู้เคยเป็นแมน อันนี้พระพุทธเจ้าแสดงไว้ จะกินเผ็ดก็ไม่ได้จะกินอะไรร้อนๆรสจัดๆก็ห่วงลูกน้อยอยู่ในครรภ์ อยากก็อด ก็ทนเอา เจริญมาตามลำดับพ่อหาอะไรมาแม่ก็เป็นคนกิน กินอะไรเข้าไป แม่กินอาหารอะไรเข้าไปก็ตาม ลูกอยู่ในครรภ์ดูดซึมเอาอาหารทั้งหมดนั้น แบ่งส่วนจากของคุณแม่มาเลี้ยงร่างกายของตัวเอง เพราะฉะนั้นร่างกายของลูกอยู่ในครรภ์จึงเจริญเติบโตมาด้วยเหตุนี้ ทั้งพ่อทั้งแม่ประคบประงม สิ่งที่ลูกได้ดูดซึมเอาอาหารแม่กินไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ส่วนที่เป็นเศษก็ไหลไปออกทางสะดือ ไหลออกจากทางสะดือ ไปอยู่ในรก เขาเรียกว่ารกแม่ ว่าภาษาบรรณว่าขี่ลูกนั่นเอง เห็นไหม จนแปดเดือนเก้าเดือน ลูกอยู่ในครรภ์มีตามีหูมีจมูกมีอวัยวะครบทุกประการ จึงถึงกาลเวลาแม่จะคลอด แม่จะคลอด ความรู้สึกของแม่ ของแต่ละคนนั้น คล้ายๆกัน รู้สึกว่าเจ็บท้อง แรกๆก็เจ็บไม่แรง ก็แสดงว่ามีอาการที่จะคลอด ถ้าสมัยก่อนยิ่งไม่มีแพทย์ไม่มีหมอที่จะดูแลเท่าใดนัก มีแต่หมอตำแย ก็ไปหาหมอตำแยหมอตำแยก็มาดู เมื่อมาดูแล้วก็พิจารณาแล้วว่า จะคลอดลูก ทั้งพ่อสาคือเป็นสามีนี่ ผู้ที่จะเป็นพ่อเนี่ย ตลอดทั้งญาติญาติก็กุลีกูจอหาที่คลอดให้ ตั้งแต่สมัยหลวงตาเป็นเด็ก อยู่แจ่เฮือน เอาผ้าขม่ามาแขน ทวง อยู่แจ่เฮือน เอาที่นอนหาพับเนี่ยมาไว้ ให้ผู้ที่คลอดลูกพิง คือหลวงตาเคยเว้าปันฟังนะ พี่ชายใหญ่กับพี่สะใภ้ใหญ่คลอดลูก คำว่าแม่นในละก็แม่นหลวงพ่อแอดเดียวนี้ หลวงตาเป็นเด็กหน่อยแต่แปดปีเก้าปี ทั้งอยากเบิ่งทั้งยาน แต่หากบ่หนี อยู่ห่างจักหน่อย พี่สะใภ้กะ เมื่อเวลามันเจ็บแห้งขึ้นมากะ บืนลุก แขนทวงมือสอง ข้างแขนทวงไว้ นั่งคุกเข่า ยังติดตาหลวงตาอยู่ ข้างหน่อยข้างใหญ่อยู่ หลวงตาก็ทั้งอยากเบิงทั้งย่านเอามือหมบหน้า แต่ว่าเห็นมือห่างๆอยู่จังสิ เด็กหน่อยนะ เพราะเป็นอย่างจะเป็นตาย่านเพราะเราห้องนะ เลี้ยวเบิ่งหน้าลับตาไว้ โอ้ย โอ้ย หลวงตากระใจสิหลุดสิขาด แต่หากสุดแต่อยากเบิ่ง มาถ้ามันเบาลงแล้วก็ เศร้าเศร้ามืออันบ่แขนถ่วงก็ลงมานั่งคือเก่า อ้ายใหญ่หลวงตาพ่อกองก็เอาเสื้อหาท่อนมาใส่หลังแล้วก็ดันไว้ ให้เมียเป็นผู้พิง โอ้ยจะแม่นหลวงตาเบิ่งจะแม่นเป็นถูกหลายอีหลี บัดนี้ก็ค้างอยู่ห้อย ห้อยอยู่ค้างอยู่หินหินอยู่ บัดนี้มันคอยเจ็บแห้งขึ้นแห้งขึ้นบัดนี้ โอ้ย โอ้ยแล้วบัดนี้ มันแห้งขึ้นแห้งขึ้นก็บืนลูกบัดนี้ คนแห้งทองบักใหญ่พี่ เพื่อที่ลูกได้โอ้ยจะแม่นลำบากลำบนผู้เป็นแม่ยังวะ บัดนี้เพื่อลูกได้แล้วก็ แขนทวงอีกบัดนี้มือเศร้าขึ้นใส่ทวง นางคุกเข่าเบ่งลูกออกโอ้ยจะแม่นลุตนแห้งหลวงตากันนี่ ทั้งย่านทั้งอยากเบิงเบิง อยู่จังซั่นแหละ ข้างหน่อยข้างใหญ่ข้างไปของบัดสิออกอีหลีเว้าสรุปจ้าพระสิอิ่มแล้วหั่น ว้ายโลดทีเดียว มันห้องตายผู้ใดมันบ่แม่นว่าธรรมดาเนี่ย กันน่ะก็โอ้ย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  ลูกออกมาแล้วหลุด ให้ยังว่า เหลียวเบิ่งหน้าพี่นาง มันบ่แม่น มันบ่แม่นเหือเด้ยางตายเด้ เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่ เมื่อลูกออกแล้วเราเรา แห่กับเพิ่นก็แม่ตำแย่ปกเสียกใส่เสียกขัวอวยหน้าอวยหลังเอาไปมากก็ออกแห่ก็ดี เพิ่นก็ตัดเส้นบือ ตัดสายแห่ ได้ยินเสียงลูกไห้หลดหลวงตากับสังเกตเบิ่งเด็กหน่อยกับเบิ่งเป็นได้ เห็นลูกบ่ตายแม่ รถหน้าซื่นขึ้นมาผู้เป็นแม่ เพิ่นแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นใส่ยาเย็นยาบันเสื่อมอยู่ทั้ง พุ่นนั่น เพิ่นบ่ได้อยู่ไฟเด้ช่วงหลวงตาเป็นเด็กน้อยอยู่นั่น เพิ่นก็มาฝนยาให้ฝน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 แล้วก็ให้กินยาเย็น อันนี้บ่ได้อยู่ไฟ แล้วก็กินข้าวกินน้ำกินหยังก็ได้ เพราะว่ายาเพิ่นดีอีหลี อันนี้หันนำมาเว้าเพิ่นฟังอีกมันประทับใจอีหลี ผู้ใดเฮ็ดให้พ่อให้แม่นี่ดีใจนี่โอ้ยหลวงตาลอยอิ่มอกอิ่มใจ คันลูกสูบยา หลวงตาโลโอ้ยจะแม่นบ่น่าสิสูบยาพ่อแม่บ่ได้ป้อน พ่อแม่บ่ได้ซื้อยามาให้สูบ บ่ได้ซื้อยามาเลี้ยง คันลูกกินเหล้าหลวงตาก็รู้ตนพ่อรู้ตนแม่ แห้งไปกินเบียร์กินอีหยังต่างๆหนักเข่าหอดยาบ้ายาอี รถบ่คิดถึงพระคุณของพ่อของแม่จักหน่อย จังว่าหลวงตาก็เว้าอยู่บ่อยบ่อย เว้าแล้วก็เว้าอีกเว้าอีกก็เว้าแล้วเว้าแล้วก็เว้าอีกอยู่จังซี่แหละ หมากินเหล้าเป็นบ่ละบ่ครับโลด สัวฝากหมาว่าซั่นหลวงตาว่า โบราณเพิ่นสอน เห็นบ่บ่แม่นซ้ำหมาเด้ เนี่ยเพิ่นที่อิ่มแล้วล่ะ เนาะหมากินขี้เนาะ ขออภัย ดีกว่าคนกินเหล้า เพราะมันบ่เป็นบาปหมาไหมแต่คนกินเหล้ามันเป็นบาป กินยาบ้าให้ผิดกฎหมายบ้านเมืองนำ แนวใดผิดกฎหมายบ้านเมืองคันผู้ใดเหตุนี่โอ้ยจะเป็นบ่เข้าท่าหลวงตาว่า จังสินะหลวงตาก็ว่าอยู่อย่างไรอยากจะให้นึกถึงพระคุณของพ่อของแม่ พ่อแม่เลี้ยงมาด้วยความเมตตาโตมาเพราะน้ำนมแม่ ลูกลูกทุกคนควรคิดบวชแล้วไม่ควรสึก เนาะท่านสวปเนาะ จังสินะ จะว่าหลวงตาผู้ใดมาบวชนะหลวงตาหลวงตาแพงแพงแพงคือลูกคือเต่านี่เลย หลังเถื่อก็ขี้ลายอยู่บางเถื่อแต่ว่าหลวงตาก็ขึ้นลู่ตน จะว่าหลวงตานึกถึง น้ำใจของพ่อของแม่หัวอกของพ่อของแม่เนี่ย โอ้ยจะแม่นเลิศอีหลีประเสริฐอีหลีจังสินะ ลูกขี้ไล่ซ้ำใด ความหักความแพงยังหล่นหัวใจของพ่อของแม่อยู่ ตื่นสวยๆก็ได้มีแต่เข่ากินเงืดบ่ กินเหล้ามามาหอดนอนอยู่เฮือนพ่อแม่ยังเบิ่งอีก หลวงตาเห็น จะว่าสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ คันว่าถึงความเลิศความประเสริฐ น้ำใจของพ่อของแม่เลิศจริงๆประเสริฐจริงๆจังสินะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะหลวงตาก็เลยปรารภ วันแม่แห่งชาติ เบิดประเทศมีรัฐคณะรัฐบาลเพิ่นพันงบออกมา ให้โอกาสแก่ข้าราชการพ่อข้าประชาชนบวช เทิดทูนพระคุณของแม่ วันแม่แห่งชาติ